เพราะเวลานี้ทางสารวัตรก็รอคุณอยู่นะครับ
ครับผม อ๋อมันผมหาสงสัยกระเป๋าตังค์ผมหายนะครับผมหาไม่เจอเลย ทำไงดีล่ะครับ
กระเป๋าตังค์หายแล้ว ถ้ากระเป๋าตังค์หายก็คือต้องไปแจ้งความไว้นะต้องไปที่สน.พื้นที่ไปทางการแจ้งความไว้ก่อนนะ
ครับผม แล้วเรื่องธนาคารนี้คือผมเป็นหนี้ยังไงผมไม่เข้าใจเลยครับ
เป็นหนี้ยังไงก็คือทางหน่วยงานเราก็คืออยู่ในระหว่างตรวจสอบอยู่นะก็คือเห็นธนาคารกรุงเทพแจ้งมาว่าตัวคุณไม่ได้มีการชนะบัตรเครดิตเขาอยู่
ครับผม ครับผม
นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทางกองปราบเรานะครับ ก็คือจำเป็นต้องให้ตัวคุณเอา ATM ของคุณทั้งหมดนะครับไปทางการป้องกันนะครับ
ครับผม
ทางการใส่รหัสป้องกันก่อนเพื่อทางการแยกแยะบัญชีออกจากของบัตรเครดิตตรงส่วนนั้นนะครับ
ครับผม
แล้วตัวคุณเองเมื่อกี้แจ้งมาว่าไม่เจอใช่ไหมบัตร ATM
บัตร ATM บัตรไม่เจอเลยครับหาไม่เจอเลยหาอย่างเพราะว่าผมเอาใส่กระเป๋าตังค์ไปนะครับ เอาใส่กระเป๋าตังค์แล้ว
งั้นก็แสดง
ครับต้องใส่กระเป๋าตังค์
ถ้าตัวคุณหาไม่เจอนะครับทางกองปราบเราก็คือไม่สามารถทางการตรวจติดตามช่วยเหลือคุณได้นะครับ
ครับผม
เพราะว่าถ้าไม่มีการใส่รหัสป้องกันให้กับบัตร ATM ของคุณแล้ว ทางกองปราบเราก็คือไม่สามารถทางการตรวจจับพิกัดของบัตรเครดิต ของกรุงเทพตรงส่วนนั้นได้นะครับ
ครับผมแล้ว
เพราะฉะนั้นทางหน่วยงานเรา
บัตร มันเกี่ยวกับธนาคารอื่นด้วยเหรอครับหรือว่ายังไงฮะ
เพราะว่าบัตร ATM หรือว่าบัตรเครดิตทั้งหมดนะครับที่ตัวคุณมีการใช้งานอยู่มันเป็นฐานข้อมูลเดียวกันนะครับ
เป็นฐานข้อมูลเดียวกันครับ
เพราะว่าข้างในบัตรนั้นจะมีฐานข้อมูลเดียวกันนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีการใส่รหัสป้องกันให้กับบัตร ATM ของคุณที่มีการใช้งานอยู่นะครับ
ครับ
ทางบัตรก็คือไม่สามารถทำการตรวจติดตามหรือว่าจับพิกัดของบัตรเครดิต ที่มีปัญหาอยู่ในปัจจุบันนี้ตรงส่วนนั้นได้นะครับผมวรวุฒินะ
ครับ
ตกลงหาเจอไหมถ้าหาไม่เจอทางผู้หมวดก็ไม่สามารถช่วยเหลือคุณได้นะครับเราคุณเองก็คือต้องไปรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดตรงส่วนนั้น
ครับ
นะครับ
ครับผมแล้วต้องไปติดต่อที่ไหนบ้างครับหรือว่ายังไง ครับ
ต้องติดต่อยังไงเดี๋ยวทางหน่วยงานนะครับหน่วยงานแห่งชาติจะมีการส่งหมายไปหาคุณนะครับ
ครับผม
เพื่อที่จะให้ตัวคุณไปชดใช้ความเสียหายของบัตรเครดิตที่เกิดขึ้นในส่วนนั้นนะครับ
แล้ว
ไปถึงเวลาคุณ
ครับผมแล้วจะถ้าสมมุติว่าถ้าผมหาเจอนี่ให้ผมติดต่อไปที่ไหนครับ
ถ้าคุณหาเจอนะครับก็คือเดี๋ยวจะให้ทำการป้องกันใส่รหัสป้องกันกับบัตร ATM ของคุณทั้งหมดก่อนนะครับ
ครับผม
เมื่อทำการ
สรหัส ป้องกันนี้คือต้องให้ผมติดต่อไปที่ไหนบ้างไหมฮะ ถ้าสมมุติว่าผมหาเจอครับผม
ก็คือ คืออย่างนี้นะครับเอาอย่างนี้แล้วกันนะเพราะว่าทางสารวัตรก็รอคุณอยู่ตกลงคุณหาเจอหรือยังบัตร ATM ถ้าหาเจอแล้วเดี๋ยวทางผู้หมวดจะได้แจ้งสารวัตรให้ทางการป้องกันให้กับคนเดี๋ยวนี้เลย
ผมหาไม่เจอครับ
นะครับทางหน่วยงาน
ผมหาไม่เจอครับเพราะว่าผมต้องเข้าไปในบ้านครับผมไม่มั่นใจว่าผม เอากระเป๋าตังค์ไว้ในบ้านหรือว่ายังไงครับเพราะว่าตอนนี้ผมไปหา
งั้น ก็คุณก็ต้องไปที่บ้านเลยนะเพราะว่าทางเราไม่สามารถนะครับใส่รหัสป้องกันให้กับบัตร ATM ของคุณ
ครับผมให้
ทางหน่วยงานเราก็ไม่สามารถจับพิกัดของบัตรเครดิตใบนั้นได้นะครับเพราะเวลานี้ได้มีการใช้งานที่ไหน
เอา ครับผมเอาเป็นว่าให้ผม ครับผมให้ผมติดต่อหาได้ไหมครับถ้าผมหาเจอ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะคุณกลับไปที่บ้านเดี๋ยวนี้เลยนะกลับไปที่บ้านเลยก่อน นะครับ
ไม่
เดี๋ยวทางผู้หมวดจะติดต่อไปหาคนอีกที
ให้ผมติดต่อหาแล้วครับให้ผมติดต่อหาไหมครับหรือว่ายังไงเพราะว่ามันจะได้สะดวกกว่ากันครับ
ก็คือ ให้ตัวคนเข้าไปหา ATM ของคุณก่อนนะครับ เดี๋ยวหาเจอแล้วยังไงเดี๋ยวทางผู้หมวดหรือว่าหน่วยงานของเราจะไปหาคนอีกที นะครับ
ครับแต่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะยังไงผมก็อยากติดต่อกลับเหมือนกันครับ ว่าติดต่อในส่วนไหนบ้างนะฮะ เพราะว่าครับผม
อ๋อครับผมก็คือคุณสามารถติดต่อเข้ามาที่นี่ได้นะครับกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมด้านเศรษฐกิจและเทคโนโลยีนะครับหรือปสทนะ
ครับเบอร์อะไรครับ
สำนักงานของเราตั้งอยู่ที่สาทรเหนือเขตบางรักนะครับโดยติดต่อคือ02นะครับ
02ครับผม
237ครับ
237ครับผม
7535นะครับ
7535
ผมร้อยตำรวจโทไพศาลลูกแจ้งนะครับ
ไพศาล อะไร
ลูกแจ้งนะครับ
ลูกแจ้งนะครับ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวถ้าผมหาเจอยังไงเดี๋ยวผมติดต่อไปเบอร์นี้แล้วกันเนาะครับเนาะมันจะได้สะดวกครับ
แต่เบอร์นี้รู้สึกจะติดต่อยากหน่อยนะครับคนอิทธิพลนะเพราะว่าเวลานี้ผู้เสียหายนะครับมีการแจ้งความหรือร้องเรียนเข้ามาเยอะนะครับ
ครับผมไม่เป็นไรครับ
เพราะฉะนั้นการติดต่อตัวนี้อาจจะติดต่อไม่ได้
แล้วมีเบอร์มือถือของรต.ไพศาลไหมครับ
โอเค อ๋อตัวนี้ไม่สะดวกให้นะครับเราติดต่อเบอร์ไม่สะดวกที่จะให้นะครับ
อ๋อเพราะว่ามันจะได้
เพราะว่าทาง
ครับผม
เข้าใจครับเพราะว่าทางหน่วยงานเราถือว่าเป็นความลับของทางหน่วยงานเราอยู่นะครับก็คือไม่สามารถที่จะเอาเบอร์ ส่วนตัวให้กับ บุคคลอื่นได้นะครับ ถ้าคุณอาวุธนะยังไงก็คือเดี๋ยวตัวคุณต้องรีบทำการไปที่บ้านนะครับไปหาบัตร
ครับผม
ATM ของคุณก่อนนะครับ
ครับผม
แล้วทางการใส่รหัสป้องกันไว้ก่อนนะครับ
ครับผม
เพื่อที่จะทางหน่วยงานจะได้มีการจับพิกัดของบัตรเครดิตของกรุงเทพว่าเวลานี้ได้มีการใช้งานอยู่ตรงไหนนะครับ
ครับผม
ทางกองปราบเราจะได้ทำการตรวจติดตามจับกุมได้ง่ายขึ้นนะครับ
อ๋อครับผม
ครับคิดว่าต้องใช้เวลาประมาณนานเท่าไหร่ครับ ในการเดินทางจากบ้านไปเอาบัตร
โอ้มันก็อยู่เกือบวันนะครับ
ATM ของคุณ
เพราะว่ามันต้องเกือบวันเพราะว่าอยู่ไกลเหมือนกันครับบ้านผมก็อยู่ไกลเพราะว่าผมออกมาขายของอยู่ร้านนะครับพอดีเมื่อคืนผมคิดว่าผมกลับบ้านเมื่อคืนนี้ครับ
ไม่ต้องไป
ผมกลับบ้านเมื่อคืน
เพราะว่าคดีของคุณ
ครับผมก็มาเมื่อเช้า
ถือว่าเป็นคดี เร่งด่วนนะครับหรือว่าถือว่าเป็นคดีเข้าข่ายการฟอกเงินอยู่ก็ได้นะครับ
อืม
เอาอย่างนี้แล้วกันนะคุณวรวุฒินะยังไงก็แล้วแต่คุณก็พยายามนะครับไปหาบัตรของคุณให้เจอก่อนนะ
ครับผม ครับผม
หาเจอแล้วก็คือเดี๋ยวให้ทางสารวัตรใส่รหัสป้องกันให้กับบัตรของคุณก่อน
ครับผม
นะครับ
ครับผม
เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวประมาณอีก2 ชั่วโมงเดี๋ยวทางผู้หมวดจะติดต่อหาคุณอีกทีแล้วกันนะ
อ๋อครับผมได้ครับ
ครับผมครับ
ครับผมครับขอบคุณครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมวรวุฒิตกลงว่าไงครับคุณได้กลับบ้านหรือยัง
ครับผม มันหาไม่เจอเลยครับแสดงว่ากระเป๋าตังค์ผมหายเลยแล้วครับ
เอาอย่างนี้กันนะครับก็คือถ้าที่ผมผู้หมวดดูแล้วนะครับก็คือตัวคุณเองให้ความร่วมมือกับทางกองปราบเรานะครับ
ครับผม
เอาอย่างนี้ละกันนะเมื่อกี้ทางสารวัตรเขาสั่งมาว่า ให้ทำการอายัดทรัพย์สินของคุณไว้ก่อนนะครับ
ครับผม
และตัวคุณก็คือไปรับผิดชอบความเสียหายตรงส่วนตรงนั้นนะครับจากความบัตรเครดิตของกรุงเทพตรงส่วนนั้นนะครับ
อ๋อครับผม
เดี๋ยวประมาณ2 วันเดี๋ยวทางหน่วยงานเราจะมีการออกหมายไปให้กับตัวคุณนะครับก็จะให้ตัวคุณเข้ามาที่กองปราบเรานะครับ
อ๋อ ครับครับผม
งั้นตกลงเดี๋ยวอีก2 วันเข้ามาที่กองปราบนะครับ
ผมโทรเดี๋ยวนะฮะผมโทรไปแจ้งทางธนาคารแล้วนะครับทางธนาคารก็บอกว่าไม่มีนโยบายในการทวงหนี้ของทางโทรศัพท์
ไม่มีได้ไง เพราะทางการกรุงเทพเขาเป็นคนโอนสายเข้ามาแล้วก็แจ้งคนไปไม่ใช่เหรอคุณวรวุฒิ
ครับมันผมโทรไปแล้วครับโทรไปทางธนาคารกรุงเทพแล้วครับทางธนาคารกรุงเทพก็บอกว่ามันไม่มีนโยบายในการทวงหนี้ทางโทรศัพท์ครับ
โทรไปที่สาขา ย่อยรัชดาหรือเปล่าหรือว่าโทรไปที่ไหนครับ
อุบล อุบลครับ อุบลครับ